การ์ดเกมเป็นหนึ่งในกิจกรรมคลายเครียดยอดนิยมมาอย่างยาวนาน ผมมั่นใจเลยว่าในวัยเรียนเนี่ยเพื่อนๆจะต้องผ่านการตีการ์ดอะไรสักอย่างมาอย่างแน่นอน ซึ่งกว่าจะมาถึงยุครุ่งเรืองของบอร์ดเกมในปัจจุบัน ที่ตอนนี้เนี่ยเดินไปไหนก็เจอบอร์ดเกมคาเฟ่การ์ดเกมต่างๆในบ้านเราก็มีออกมาให้เลือกเล่นเป็นจำนวนมาก แต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหน มันก็ยังมีอยู่หนึ่งการ์ดเกมที่เรียกได้ว่าอยู่ยงคงกระพันมาตั้งแต่รุ่นพ่อมาสู่รุ่นลูก การ์ดเกมที่เป็นต้นแบบและรากฐานให้กับเกมรุ่นหลังๆมากมาย การ์ดเกมที่มีจำนวนการ์ดตีพิมพ์ออกมาบนโลกนี้มากที่สุด การ์ดเกมที่มีงานแข่งยิ่งใหญ่อลังการระดับโลก การ์ดเกมนั้นก็คือ Magic the Gathering ที่อยู่ยั้งยืนยงมาเกือบจะ 30 ปีแล้ว และในตอนนี้ Magic ก็ยังคงเติบโตขึ้นเรื่อยๆ มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดอยู่กับที่ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมดูมแบร์จากดูมแบร์เคฟเนี่ยจะมาร่วมกับ NX Channel ในการแนะนำและให้ความรู้เพื่อนๆเกี่ยวกับเกม Magic the Gathering ผมว่าอย่างแรกที่ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนเลยนะครับ ก็คือเกม Magic the Gathering เนี่ยเรากำลังทำอะไรอยู่ การ์ดแต่ละใบใน gameplay เนี่ยหมายถึงอะไร ซึ่งในส่วนเนี้ยมันก็คือสะพานระหว่าง gameplay กับ lore ของเกม ในเกม Magic the Gathering เนี่ยผู้เล่นจะรับบทเป็น Planeswalker จอมเวทข้ามจักรวาลที่สามารถเดินทางไปยัง plane ต่างๆ ได้ อารมณ์ก็ประมาณแบบ multiverse ต่างๆนี่แหละครับ ซึ่งในโลก Magic เนี่ยมันก็มี plane ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแบบโลกแฟนตาซีผจญภัย โลกไซไฟ โลก cyberpunk โลก steampunk ไวกิ้ง โรงเรียนเวทมนต์ซามูไรโกติก เยอะมาก ซึ่งการที่เราเล่นการ์ด Magic เนี่ยมันก็คือการจำลองการต่อสู้ของ Planeswalker นะครับ ที่จะดึงพลังอัญเชิญอสูรเวทมนต์อุปกรณ์จาก world ต่างๆเนี่ยมาช่วยเราต่อสู้ รวมไปถึง Planeswalker คนอื่นๆ ที่ปรากฏในเนื้อเรื่องหลักของเกม โดยการที่จะใช้พลังต่างๆ ได้เนี่ยเราจะต้องดึงพลังมาจากรากฐานเวทมนต์จากธรรมชาติ ที่จะแบ่งออกเป็น 5 สีได้แก่ แดง ฟ้า ขาว เขียว ดำ ซึ่งสีต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ธาตุแต่ว่าแต่ละสีเนี่ยแสดงถึง concept ภาพรวมของ logic และองค์ประกอบทางอารมณ์ของมนุษย์ สีแดงเนี่ยที่เป็นตัวแทนของไฟ อิสรภาพ ความโกลาหล ความโกรธ กิเลส แล้วก็อารมณ์ สีฟ้าเป็นตัวแทนของท้องทะเล เวทมนต์ การทดลอง เทคโนโลยี พลังจิต แล้วก็ตรรกะ สีเขียวเป็นตัวแทนของผืนป่า ธรรมชาติ การเติบโต การเอาชีวิตรอด และสัญชาตญาณ สีขาวเนี่ยเป็นตัวแทนของแสงสว่าง คุณธรรม สันติสุข การควบคุม แล้วก็กฎเกณฑ์ ส่วนสีดำเป็นตัวแทนของความมืด ความกลัว ความเห็นแก่ตัว พลังอำนาจ แล้วก็ความตาย ซึ่งสีต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะผสมปนเปกันได้อย่างอิสระ เหมือนอย่างที่คนเราเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ด้านในด้านหนึ่งเพียงอย่างเดียว เราพูดถึงเกม Magic the Gathering ในแง่ของ lore และ gameplay ไปแล้ว อีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ที่ผมอยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือด้านของผู้เล่นอย่างเราๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแบบ competitive หรือว่าการเล่นแบบ casual Magic เนี่ยเป็นเกมที่มีการแข่งขันและเส้นทางอย่างชัดเจนในการได้รับเลือกไปแข่งในงานระดับภูมิภาคและระดับโลก ซึ่งในปีนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการเกิดใหม่อีกครั้งของการแข่งขันเกม Magic the Gathering ที่จะมีอีเวนต์ให้ผู้เล่นชาวไทยเนี่ยได้เข้าร่วมแข่งขันกันเป็นจำนวนมาก ทั้งในระดับร้านและระดับประเทศ สำหรับผู้เล่น casual เอาสนุกเนี่ย Magic the Gathering เองก็มีหลากหลาย format ให้เราได้เลือกเล่นกัน ตอบโจทย์ทุกกลุ่มผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแบบ Construct ที่เราจะจัด deck มาเล่นเอง ทั้งแบบ Standard ที่ใช้การ์ดในยุคปัจจุบัน และ format อื่น ๆ ที่ใช้การ์ดในยุคก่อน ๆ ได้ ซึ่งนั่นก็รวมไปถึง EDH format ที่ใช้การ์ดได้ทุกใบตั้งแต่รุ่นพ่อจนถึงรุ่นเรา รวมไปถึงการเล่นแบบ Draft และ Sealed ที่ไม่ต้องพกอะไรมาก็เล่นได้ ผู้เล่นสามารถที่จะมาจัด deck เล่นกันเองจากซองที่เปิดกันสดๆเนี่ยแหละ หน้าร้านมาพร้อมกับเพื่อนๆสำหรับผู้ที่สนใจจะเริ่มเกม Magic the Gathering เนี่ยผมก็ขอแนะนำให้ไปหาร้านที่เป็น WPN Premium Store อย่างเช่นร้านของช่องเรา NX Gallery ที่เป็นร้านครบวงจรมีคนแนะนำการเล่นและ Product ที่หลากหลาย พร้อมที่จะ support ผู้เล่นหน้าใหม่ พร้อมกับ community Magic ที่แข็งแรง พร้อมเล่นและเปิดกว้างกับผู้เล่นทุกระดับ ตั้งแต่เริ่มเล่นใหม่ ยัน pro player ที่แข่งงานระดับโลกมามากมาย แต่เราก็เข้าใจนะครับว่า NX เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้บ้านทุกคน ถ้าใครสนใจตามหาร้านอื่นๆเนี่ยใกล้บ้านก็สามารถลองไปดูรายการ NX on Tour ที่เป็นการแนะนำร้านต่างๆ ที่เป็นพันธมิตรของพวกเราได้เลย สำหรับวันนี้การแนะนำเกม Magic the Gathering ก็จบเพียงเท่านี้ ในอนาคตเดี๋ยวเราจะมาแนะนำเกมนี้เพิ่มขึ้นแบบเบื้องลึก ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็สามารถติดตาม NX Channel ไว้ได้เลย จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์การ์ดเกมของพวกเรานะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับทุกคน